แล้วประเด็นที่แบบมีข่าวมาว่าเลิกกับก้าวอ่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นนะมันเหมือนแบบเป็นการแบบสร้างกระแสเพื่อก่อนที่เราจะมาออกอัลบั้มอย่างนี้ปะคะ
ไม่ใช่ค่ะ คือวีต้องพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่า คือ วีโพสต์เพราะว่าวีโพสต์เนื้อเพลง แล้วก็ให้คนรู้ว่า
อือหือ
เอ้ย จะมีเพลงใหม่นะ แต่เราก็ดันไม่ทันคิดหน้าคิดหลังดีๆเอง แล้วคนก็
คิดกันไปเอง
ไม่ได้บอกว่าคนคิดกันไปเอง ก็มันก็พาให้เข้าใจผิดได้จริงๆอ่ะ ใช่ ก็เลย ก็เหมือนหลายๆคนก็บอกว่าเออเราเล่นกับคนความรู้สึกเขาหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้
อืม
อืม
ตั้งใจจริงๆ ไม่ใช่จุดประสงค์ เพราะแบบหลักๆ คือต้องการจะขายเพลงกับอัลบั้มนะ ไม่ได้อยากให้เข้าใจไปทางนั้นค่ะ
ค่ะ
อือหือ
ใช่
ก็คือเป็นไม่ใช่การโปรโมทแบบนั้นนะเป็นการโพสต์เนื้อเพลงเท่านั้นเองนะคะตอนนี้คบกับก้าวมากี่เดือนแล้วจ๊ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> 8 เดือนค่ะ
8 เดือนแล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้าง
อัปเดตนิดนึง
ก็ดีค่ะ
ประทับใจอะไรในกันและกันคะ
Glitter and Smoke ปล่อยแล้วนะคะ
<laughs> ขอนิดนึงอ่ะประทับใจในตัวคุณก้าวอ่ะนิดนึง
ค่ะ เป็นคนน่ารักค่ะนิสัยดีค่ะ
อืม
อือหือ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วโอเคเราคบกันมาเกือบปีแล้วเนาะเคยแบบมีการคุยกันเรื่องอนาคตไหมคะเรื่องการแต่งงาน
โอ้ยไกลค่ะ ตอนนี้เราก็ยังทำงานกันอยู่ค่ะก็อัลบั้ม
อือหือ
Glitter and Smoke นะคะ
<laughs> ไม่ได้เลยนะพอแตะความรักไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะเราจะมา
บอกว่าวันนี้มาโปรโมทเพลงมาถาม
ใช่
แหมก็ตอนเด็กๆอะชมพู่ตอบปะล่ะ
อะไร ตอนเด็ก
เออเวลามีความรักอะเวลาโดนถามอะ
ๆก็ตอบถ้ามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็หรือว่าอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้ก็คือให้มันเป็นไปใช่ไหม
อืม
ได้ค่ะ ให้สบายๆไปค่ะ
ค่ะ
จะมีร้องเพลงคู่กันบ้างไหม
ยังไม่มีที่คุยกันไว้ค่ะ
ก้าวก็ร้องเพลงดีนะ
ค่ะ
อนาคตไม่แน่
ไม่รู้ค่ะอันนี้บอกอะไรไม่ได้ค่ะใช่
อันแน่
อืมถ้าเกิดลองคู่กันมันคงจะแบบเป็นกระแสดีเนาะ
อะ ใช่
คนคงแบบกรี๊ดเยอะอ่ะ
เนอะ